หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีอาการปวดศีรษะ แต่ไม่แน่ใจว่าอาการปวดศีรษะของคุณจะใช่ไมเกรนหรือไม่ วันนี้เรามีความรู้เรื่องไมเกรนมาฝากคุณผู้ชมกันครับ และเราจะได้รู้ด้วยว่าผู้ป่วยไมเกรนทุกท่านสามารถหายได้โดยไม่ต้องพึ่งยานั้นทำอย่างไร ไปติดตามความรู้ดีๆจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันเลยครับ
สำหรับอาการปวดศีรษะไมเกรนนะครับก็จะมีหลักเกณฑ์ในการวินิจฉัยนะครับอันที่1ระยะเวลาในการปวดศีรษะก็ประมาณ 4-72 ชั่วโมงอันที่2ก็จะต้องมีหลักเกณฑ์2ใน4ข้อ นะครับอาการปวดศีรษะข้างเดียวปวดศีรษะเป็นแบบตุบๆอาการปวดศีรษะรุนแรงปานกลางถึงรุนแรงมากอาการปวดศีรษะเป็นมากขึ้นเมื่อมีการเปลี่ยน ท่าทางโดยเฉพาะการเดินแล้วก็ข้อ3ก็คือมีอย่างน้อย1ใน2นะครับคือมีอาการคลื่นไส้และหรืออาเจียนอีกข้อหนึ่งก็คือมีอาการกลัวเสียงกลัวแสงนะครับผู้ป่วยที่เป็นไมเกรนเวลามีแสงจ้าๆนะหรือเสียงดังๆก็กระตุ้นให้ปวดศีรษะ เวลาที่ผู้ป่วยปวดศีรษะมาพบแพทย์นะครับก็เลยอยากจะให้ผู้ป่วยจำลักษณะอาการปวดศีรษะปวดข้างเดียวปวดสองข้างหรือปวดสลับข้างกันนะครับปวดตำแหน่งตรงไหนนะครับขนาดปวดนี่ปวดวงเล็กวงใหญ่แล้วก็ความถี่ระยะเวลาที่ปวดแล้วก็มีอาการร่วมอื่นๆไหมนะเช่นเรื่องคลื่นไส้อาเจียนตามัวนะครับอันนี้ก็จะช่วยให้สามารถที่จะวินิจฉัยลักษณะอาการปวดศีรษะได้ถูกต้องแม่นยำเพิ่มขึ้นครับ ทีนี้ก็จะมีในส่วนของ การป้องกันอาการปวดศีรษะนะครับก็ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่อยากจะใช้ยา นะครับในขณะที่มีอาการปวดก็อาจจะมีวิธีเลือกอื่นๆนะครับเช่นประคบเย็นแล้วก็การฝังเข็มนะครับในกรณีที่ผู้ป่วยบางรายก็อาจจะยังไม่อยากที่จะรับประทานยาเพื่อป้องกันอันดับแรกก็คือก็ต้องบริหารจัดการเรื่องของปัจจัยกระตุ้นนะครับก็อย่างเช่นเรื่องของอาหารบางทีก็เป็นเรื่องของผงชูรสอย่างอื่นก็จะมีเรื่องของการอดหลับอดนอนนะครับซึ่งก็จะกระตุ้นให้เกิดมีอาการปวดศีรษะได้ มีคนถามเหมือนกันนะครับว่าไมเกรนมันจะหายไหมนะครับก็อยากจะตอบว่าไมเกรนก็ยกตัวอย่างถ้าเป็นไข้หวัดนะครับเวลาที่เราร่างกายแข็งแรงนะครับเราก็ไม่เป็นไข้หวัดแต่ถ้าว่าเวลาที่เราพักผ่อนไม่พอนะครับร่างกายอ่อนแอลงเราก็จะเป็นหวัดก็จะลักษณะคล้ายๆกับไมเกรนนะครับถ้าเราดูแลสุขภาพดีนะครับหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นที่เราพอจะทราบแล้ว เราหลีกเลี่ยงได้ดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับก็ ไม่ปวดไม่มีอาการปวดศีรษะไมเกรนนะครับ
แม้อาการปวดศีรษะแบบไมเกรนจะเป็นอาการที่แสนทรมาน แต่หากเรารู้จักรับมืออย่างถูกวิธีแล้ว ไมเกรนก็จะไม่เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของเรามากจนเกินไป อย่าลืมนะครับ ไมเกรนรักษาหายได้โดยไม่ต้องพึ่งยา แต่ต้องพึ่งพาตัวเอง และหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงต่อไป